สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Thann Thann จะพาไปเที่ยว Livetopia Volcano กันค่ะ แต่วันนี้มีความลับซ่อนอยู่ใต้ภูเขาไฟ ถ้ำลับ เขาว่าเป็นถ้ำเรืองแสงจะสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราขอขับรถไปนะคะ โอ้อันนี้เราขี่รถขึ้นไปไม่ได้นะคะ เราต้องปีนเขาขึ้นไปเนาะภูเขาไฟเป็นภูเขาไฟ ที่ครุกรุ่น และพร้อมจะระเบิดได้ตลอดเวลาเลยนะคะเพื่อนเราต้องระวังตัวกันหน่อย ดูจากสีลาวาได้ค่ะ ถ้าสีเหลืองสว่างอาจมีความร้อนสุสุมากกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียสเลยทีเดียวเชียวค่ะ ต้องร้อนระอุมากๆแน่ๆเลย ถ้าสีส้มความร้อนจะลดลงเหลือประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียสค่ะ ก็ยังร้อนอยู่ดีเนาะ และถ้าเป็นสีแดงความร้อนก็จะลดลงมาเหลือประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย องศาเซลเซียสค่ะ ตอนนี้นะคะ Thann Thann เนี่ยจะพาไปดู ถ้ำใต้ภูเขาไฟกันค่ะ ไปเลย ว้าว สวยงามมากเลย เหมือนถ้ำเรืองแสงไวโตโมที่นิวซีแลนด์ที่เกิดจากตัวอ่อนของแมลงเรืองแสงเลยนะคะ ว้าว เห็ดเรืองแสง เห็ดนี้กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะเห็ดเรืองแสงส่วนใหญ่เป็นเห็ดที่มีพิษ ถ้ากินเข้าไปอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะ อืม สวยจังเลยที่นี้อ๋อมีคริสตัลหินเรืองแสงได้ด้วย แต่เอ๊ะทำไมหินถึงเรืองแสงได้นะ หรืออาจจะเป็นหินที่มีแร่ซิลิก้าอยู่ในลาวาหรือเปล่านะ ถึงใสได้เหมือนคริสตัลและเรืองแสงได้
นับสามยืนแบบไหนอ่ะ
ว้า
ยืน
ว ตรงนี้สวยมากเลย ว้าว มีคริสตัลหินเรืองแสงได้ด้วย แต่เอ๊ะ ทำไมหินถึงเรืองแสงได้นะ หรืออาจจะเป็นหินที่มี แร่ซิลิก้าอยู่ในลาวาหรือเปล่านะ ถึงได้ใสเหมือนคริสตัลและเรืองแสงได้ โอ้ที่นี่มันสวยมากๆเลยนะเนี่ย เอ๊ะ มีลำธารอยู่ในนี้หรอ หรือว่าน่าจะเป็น น้ำจากน้ำตกข้างบน แต่ฉันไม่ค่อยกล้าลงไป อาจจะมีอะไรอยู่ข้างล่างก็ได้ ฉันไม่เข้าไปดีกว่า อืม สวยจังเลยนะที่นี่เนี่ย ผนังเป็นสีแดงก็มีความสวยของมันอยู่นะ อันนี้ก็มีแอ่งน้ำเล็กๆ เหมือนจะเป็นน้ำขัง แล้วก็มีอีกเพียบเลย ว้าว สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แต่เอ๊ะ วันนี้เราลืมอะไรกันนะคะ วันนี้เราลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Thann Thann ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ